คลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวฮีโร่ใหม่ Brain กันนะครับจะมาเล่นตำแหน่ง jungle ให้ดูว่าตำแหน่ง jungle นะครับมันเหมาะกับตัวนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้เขาเล่นกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับวิธีการเล่นป่านะครับหลังจากที่ผมศึกษามาหลายเกมนะครับร่างที่เราควรนำไปฟาร์มนะครับนั่นคือร่างปีศาจร่างปีศาจนะครับจะฟาร์มไวมากเพราะว่าการโจมตี1ครั้งอ่ะของร่างปีศาจจะเท่ากับ2ครั้งเลยนะ แล้วก็จะมี skill ฟื้นฟูเลือดได้นะครับโอเค เราก็จะมาเริ่มฟาร์มจาก buff แดงนะครับเพราะว่า buff ฟ้าเซฟิตฟาร์มนะครับเกมนี้มัน แย่งกันฟาร์มนะก็ไม่เป็นไรนะครับเซเบต้าก็ยังว่านะ แต่คนก็ต่างมาทดลองนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเลยครับ Brain นะครับถ้าถามว่ามันฟาร์มไหมหรือเปล่าฟาร์มช้านะครับ ในช่วงเลเวล 1-3 ฟาร์มช้ามากดูครับทุกคน มันฟาร์มช้านะครับ 1-3 อ่ะ skill ก็ไม่แรงนะครับแถมตีช้า เดี๋ยวเราร่างปีศาจ ฟาร์มไว้แน่ skill ที่ควรอัพหลักนะครับ ในช่วงเลเวล1นะครับก็คือ skill 2นะเพราะว่าสามารถสร้าง damage ได้ในการฟาร์มดูครับทุกคน item ก็ตามนี้นะครับ เน้นถึกไปด้วยนะครับ Brain นะมันบางอยู่นะตัวนี้บางครับ ถ้าเจอสาย mage พวกนี้นะครับ combo ชื่อเดียวตายได้นะ ก็เลยต้องออก item ที่บวกเลือดมานะครับอ้าว เรียก kill ฟรีนะเนี่ย อีกทีเดียวครับไม่ถึงโดน stun ก่อนนะฮะ ทันไหม ไม่ทันนะครับไม่ทัน เกือบกลับด่วนนะครับ กลับด่วนเลย โอเค เข้าป่าต่อนะครับฟาร์มต่อเลย เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตำแหน่งนี้นะหลายคนขอมานะ พอเรานะครับถึงเวล4เราจะอัพร่างปีศาจเลยนะครับ ร่างปีศาจคือ skill ที่4ครับ กันบนก่อนนะครับนี่ครับอัพร่างปีศาจ skill ครับโจมตีเห็นไหมครับโจมตี1ครั้งเท่ากับ2ครั้ง มาครับแพนด้าก็แพนด้าฮะ มาเลยฮะ แน่ก็เข้ามาครับเอาดิ มีรองเท้าเลยครับ นึกว่าจะกล้าวัด เวลาที่เรานะครับเลือดน้อยนะครับก็กด skill 1เพิ่มเลือดได้นะ มันได้เปรียบมากนะครับตัวนี้ไม่ใช้ mana ไง เอาเดี๋ยวเพื่อนว่าไง แย่ง buff แดงมาเลยครับ เพื่อนเราจะบวกนะครับบวกละ แพนด้ามาแพนด้าไปไหนครับเขา1-1กันอยู่ แพนด้าเรียบร้อยครับ โอเคตัวแรกมาละเดี๋ยวเอา buff แดงต่อเลยครับ buff แดงต่อเลย โอเค เอาไงต่อครับเอา dark ต่อดีกว่านะครับ ไปแพนด้ามาอ้าวแพนด้าตายเนี่ย flick ไปได้ครับ <laughs> flick ช้าคือตายนะครับโดน stun น่ะ ไม่ได้นะครับต้องฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวรอเลยผมจะออกมาเป็น Talon นะครับคลินะฮะแล้วก็ Frost Hammer นะครับเฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่ตรงนี้ว่ะดิ คนละตัวคนละตัวได้ไหม คนละตัวตีไวครับเรียบร้อยครับของเรานะ ไปฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อเก็บ stack ไว้นะรีบเก็บ stack เพราะว่ามี2ตัวแย่งกันฟาร์ม หรือว่าต้องลงไปช่วยล่างก่อนนะครับล่างเยอะโดนยำอยู่อะ ไหวไหมเนี่ย ลากใส่เลยครับ ชึบชึบชึบ ใจเย็นครับใจเย็น นี่ครับสันเรียบร้อยตายแน่ตาย1 2ครับ2ตัวเรียบร้อยครับล่วง เฮ้ยจะตาย ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเราเข้าป่าต่อเลยเรามี skill 1นะครับในการฟื้นฟูเลือดดูครับทุกคน เราฟาร์มต่อไป ผมจะออกดูเลือดมาก่อนเลยนะเพราะว่า ต้องเข้าป่าบ่อยแน่นอนนะครับ มันบางนะครับตัวนี้บาง คือถ้าใครจะรู้นะครับว่ามันบางมากถ้าเคยเล่นนะฮะ ที่เซิร์ฟ test ตอนนี้ เดี๋ยวจะใช้ร่าง เทพให้ดูนะครับร่างเทพ นี่ครับร่างเทพ ชาร์จ โจมตี skill 2ฟาดฟาดฟาด skill 3ครับรอเชือบ skill ปุ๊บ ตี creep ซะงั้นได้อยู่ได้อยู่ครับไม่กลับตาย2ครับ ในร่างนี้นะครับก็ส่วนมากจะใช้ในตำแหน่ง offlane นะครับ การ combo ก็ skill โจมตี skill โจมตีนะครับ อย่าชาร์จนานนะ มันไม่โดนหรอกเฮ้ยกลับมาว่ะเอาดิ ฟาดเรียบร้อยครับ ชึบเห็นไหมครับ passive อะทุกครั้งนะครับในร่างเทพที่เราปล่อย skill การโจมตีเข้าต่อไปนะครับจะสามารถสร้างความเสียหายจากระยะไกลได้นะครับแล้วก็สามารถตีทีได้นะครับเมื่อมี อัตรา critical นะ กลับคืนร่างปีศาจต่อเข้าป่าต่อครับ ถ้าใครเน้นสายตีไวอะทำ damage รัวๆจากระยะใกล้นะครับก็ร่างปีศาจเลยแนะนำเลยแต่ว่าต้องออกของถึกด้วยนะออก item บวกเลือดอะไม่งั้นชุดเดียวตายเลยนะโดนฝั่งตรงข้ามยัดใส่อะ มันบางอยู่นะครับเห็นแบบนี้ เฮ้ย มีคนโดนครับมีคนโดน ตายไหม ไม่ตาย เดี๋ยวเราขึ้นบนต่อเลยครับ เอาบัฟแดงคลิปเคตรงนี้ก็ขึ้นบนต่อเลย ป้อมบนน่าจะแตกละ โอเค skill หนึ่งนะครับ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ฟื้นฟื้นแล้วก็ตีไว โอเค ไปตรงนี้ต่อดีครับเนี่ย เดี๋ยวต้องรอช่วงท้ายเกมนะครับ ไอเทมมาก็น่าจะบวกได้ละ โอเคทารอนมาแล้วนะครับ เห็นไหม ลดเยอะนะครับ skill หนึ่งอะ อ้อมหลังครับอ้อมหลังเลย น่าจะไหวอยู่นะครับไหวอยู่ไปครับ skill stun เนี่ยเรียบร้อยแน่วอลไฮตายครับมาครับอาดูอินต่อเลยครับฟาดเฮ้ย3ตัว เพื่อนถอยก่อนมี ulti ไหม ไม่มี ulti ครับโอ้ยถอยด่วนเลยฮะเพื่อนวางอยู่ไหมครับ ไหวไหมเพื่อนรอดไหมรอดไหม ครับด่วนเกือบตายครับทุกคนเอาตาย ขอบคุณมากที่ช่วยนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับฟาร์มต่อเลยครับฟาร์มต่อเลย แป๊บเดียวก็เลือดเต็มละ เห็นไหมครึ่งหลอดแล้วอ่ะ <laughs> คือแป๊บเดียวแบบเลือดครึ่งหลอดเลยฮะ มาดิมาดิแพนด้ามาดิ มาก็ล่างเทพครับ ฟาดเฮ้ยโดน พุ่งออกมาก่อน skill ครับ กลับร่างปีศาจต่อครับเข้าป่าต่อเลย ชาร์จ โอเค ต่อไปก็คลีนะครับได้คลีก็จะเริ่มโหดละ เดี๋ยวน่าจะสู้ได้เลยครับ มีคนเนียนนะครับข้างบนไปด่วนเลย แวนเนียนนะ มันเสียอยู่อย่างนึงนะครับตัวนี้ร่างเทพอะตอนที่ชาร์จอะถึงจะตั้งซีซีนะครับมันก็แบบ ช้าไงกว่าจะคิวกว่าจะปาดได้ฝั่งตรงข้ามก็หนีไปได้เอ้ยนี่ไงไม่กลับครับไม่กลับ เอาดิเพื่อนเอาดิ slow แล้วเนี่ย skill ครับปั๊บปั๊บเรียบร้อย เอา dark ต่อเลยครับ มีคนมาไหมเนี่ย ไม่มีครับไม่มี เดี๋ยวรอเพื่อนมาแล้วกันนะครับรอเซฟิตมาช่วยแล้วกัน โอเคหลังเทพโอ้ยพุ่งข้ามกำแพง โอ้โหเป็นไงครับเซฟิตเอา dark ดีกว่าครับร่างปีศาจนะครับถ้าจะเอา dark นะร่างปีศาจตีไวมาก ผมจะพยายามยื้อนะครับให้ของมันประมาณแบบได้สัก Frost Hammer แล้วกันนะฮะเอาไว้ตี slow เนี่ยเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็ตี slow โอเคแพนด้าต่อเลยครับไหวนะครับแพนด้า1-1อ่ะเราไหวนะ เอาที่เซฟิสโอ้โหไม่โดน เอาคลิปต่อเลยครับ ป้อมบนยังไม่แตกเลยอ่ะ โอเคไปแล้วตรงกลางเลย ไต2ครับไต3ฟาร์มต่อดีกว่าแบบนี้ stack ยัง20กว่าอยู่เลย ก็ถือว่าช้านะครับ ว่าไงเพื่อน เอาต่อเลยครับเอาต่อเลย ผมได้นะเนี่ยถ้า stun โดนนะ ปึ๊บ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 โดนผลักซะงั้น โอเคปล่อยก่อนนะครับมันตายเยอะเดี๋ยวรอ มันเกิดนะครับเราก็ รอ item นะครับตอนนี้ ยังไม่อยาก end นะ เฮ้ยเอามาดิเอาดิเดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วยครับตายเรียบร้อยครับมา ให้2ครับให้2เลย เรียบร้อยครับ เหลือแค่แวนนะครับเราปล่อยเลยปล่อยให้แวนกันก่อน อีกชิ้นเดียวนะครับขอ Frost Hammer แล้วกัน Frost Hammer โอเคแวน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 เพื่อนมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ ตายล่วงครับ มาดิมาดิครับมาดิครับ คิวเลนเดเรียบร้อย ตีแรงเลยครับยิ่ง late game อ่ะ ชึบชึบ เอาโจมตีโจมตี นี่โดนโดนโดน ถอยด่วนครับ แตกแล้วป้อม เพิ่มเลือดแป๊บนึงนะครับ ค่อยๆนวดไปทีละป้อม ชิ้นสุดท้ายก็เป็นเกาะไกอานะครับเกาะไกอาปรับใหม่นะดีขึ้นเยอะมากเลยครับ มาครับมาแล้ว เฮ้ยเอาแล้วว่ะ skill อะตันครับเรียบร้อยได้ไหม ตายครับเหลือแค่วานเอาโอ้โหได้พอดีครับได้พอดีมาเลยครับ slow โจมตีครับ เรียบร้อยครับ เอาแพนด้าแพนด้าครับแพนด้าครับมาดิ ปับปับตายไหม ตันนิดเดียวตายครับเฮ้ยโดนโดนโดนโอ้ไม่น่ารอดละเอเซนก้าก็ปรับใหม่โหดนะเรียบร้อยครับตันตันเพื่อนตันปาด <laughs> โอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับเพื่อนไปละ มันตาย5แล้วอะ น่าจะจบแล้วนะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับลองใช้เซตนี้นะครับในการเล่นกันได้นะครับถ้า เข้าเซิร์ฟไทยนะครับตัวนี้นะ จบเลยครับสวัสดีครับ ตาย